คุณศรีสุวรรณครับวันนี้ไปยื่นแพทยสภาให้สอบจริยธรรมหมอราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจนะครับในเรื่องการเอื้อคุณทักษิณให้ได้รับโทษแต่ไม่ต้องนอนคุกคุณศรีสุวรรณตั้งข้อสังเกตว่านี่กำลังแสดงให้เห็นว่าคุณผิดปกติมีพิรุธหลายประการ รวมทั้งก่อนหน้านี้มีการครบรอบ 60 วันในการรักษาตามที่กฎกระทรวงต้องรายงานไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์และปลัดกระทรวงยุติธรรมรับทราบมีการแชร์ภาพในสื่อต่างๆโดยมีหมอพยาบาลร่วมเฟรมด้วยถือเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมหรือให้การสนับสนุนเพราะว่าเราไม่เคยเชื่อว่านายทักษิณจะป่วยจริงเพราะเวลาอยู่ต่างประเทศก็โชว์ความแข็งแรงของร่างกาย ทั้งว่ายน้ำฟิตเนสรวมถึงลูกสาวที่ไปเยี่ยมต่างประเทศก็ระบุใน Instagram Facebook ว่าสุขภาพนายทักษิณยังแข็งแรงแต่พอเหยียบเท้าเข้าราชทัณฑ์เท่านั้นแหละกลายเป็นตาแก่อมโรคทันที หลายท่านคงติดตามข่าวคุณทักษิณมาหลายวันแล้วตั้งแต่ทนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาเดินทางไปหน้าโรงพยาบาลตำรวจนะครับแต่ว่าก็มีอีกหลายคนเช่นเดียวกันที่สงสัยไม่ต่างกับทนายนกเขาว่าตกลงแล้วคุณทักษิณมีอาการป่วยแบบไหนและสิ่งสำคัญที่สุดคือแพทย์ได้วินิจฉัย แล้วย้ำบอกกับเรือนจำหรือราชทัณฑ์ หรือไม่ว่าคุณทักษิณจำเป็นต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อหรือทั้งหมดนั้นเป็นการตัดสินใจของราชทัณฑ์เพียงฝ่ายเดียวโดย กล่าวอ้างหมอซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงตามที่หมอได้พูดกับทนายนิติธรนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนที่เคลื่อนไหว ในการตรวจสอบ จะเป็นทางการเมืองหรือจะเป็นทางสังคมก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่ลุกขึ้นมาตรวจสอบเรื่องคุณทักษิณเพราะว่านี่คือกรณีศึกษาสำคัญที่ประเทศไทยต้อง ตราตรึงเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ ว่ามีนักโทษชายคนหนึ่งที่กลับเข้ามาอยู่ในคุกอยู่ในเรือนจำ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วก็ได้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุดท้ายมีการอภัยโทษลดโทษ ตามขั้นตอน แต่จนถึงบัดนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลและไม่ได้เข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียว คุณศรีสุวรรณครับวันนี้ไปยื่นแพทยสภาให้สอบจริยธรรมหมอราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจนะครับในเรื่องการเอื้อคุณทักษิณให้ได้รับโทษแต่ไม่ต้องนอนคุกซึ่งคุณศรีสุวรรณ วันที่ 24 ตุลาคมนะครับก็ได้ไป ยื่นเรื่องนี้ตรวจสอบในนามของผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินแล้วเดินทางมายื่นหนังสือที่ แพทยสภาเพื่อขอให้ตรวจสอบจริยธรรมคณะแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ที่ทำการรักษาการป่วยคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครับ ผู้ต้องหาเด็ดขาดในคดีทุจริต3คดีซึ่งเข้ามอบตัวที่ทัณฑสถานกรุงเทพมหานครตั้งแต่ 22 สิงหาคม 2566 แต่ยังไม่ทันได้จำคุกตามคำพิพากษากลับมีกระบวนการช่วยเหลือ คุณศรีสุวรรณบอกอย่างนี้นะ มีกระบวนการช่วยเหลือให้คุณทักษิณไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจโดยการวินิจฉัยเบื้องต้นของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ อ้างว่าเครื่องมือที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่เพียงพอต่อการรักษานายทักษิณได้จึงส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนาผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาเป็นผู้รับเรื่อง นายศรีสุวรรณกล่าวว่าในนามขององค์กรรักชาติรักแผ่นดินขอให้แพทยสภาตรวจสอบว่าการวินิจฉัยของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นเป็นไปตามหลักวิชาชีพเวชกรรมหรือไม่ยืนยันและเชื่อถือได้อย่างไรและการวินิจฉัยรักษานายทักษิณที่เดินทาง มาจากต่างประเทศนั้นเป็นของจริงหรือเป็นเอกสารที่เมคกันขึ้นมาเพื่อตบตาหรือไม่ เพราะว่าอยู่ๆ เข้ามารายงานตัวเข้าเรือนจำเพียงแค่เห็นเอกสารแล้วก็อนุมัติเลยถือว่าผิดปกติ พอส่งเข้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีข้อพิรุธมากมายเพราะพอครบ30วันก็ออกมาบอกว่าได้ทำการผ่าตัดแต่ไม่ยอมบอกสังคมว่าผ่าตัดอะไร อ้างอย่างเดียวว่าเป็นความลับของผู้ป่วยตามพรบสุขภาพแห่งชาติซึ่งเราเข้าใจดีข้อมูลผู้ป่วยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่เมื่อวันที่23ตุลาคมที่ผ่านมาเอาตัวนายทักษิณเข้าไปผ่าตัดโรคเกี่ยวกับกระดูกทั้งที่บอกว่ารักษาตัวอะไรไม่ได้แต่พอมีภาคประชาชนไปคัดค้านที่โรงพยาบาลตำรวจ รวมถึงตนที่บอกว่า จะมายื่นเรื่องที่แพทยสภากลับออกมาบอกว่านายทักษิณป่วยต้องผ่าตัดโรคเกี่ยวกับกระดูกทันที คุณศรีสุวรรณตั้งข้อสังเกตว่านี่กำลังแสดงให้เห็นว่าคุณผิดปกติมีพิรุธหลายประการ รวมทั้งก่อนหน้านี้มีการครบรอบ60วันในการรักษาตามที่กฎกระทรวงต้องรายงานไปยังอธิบดีกรมราชทัณฑ์และปลัดกระทรวงยุติธรรมรับทราบมีการแชร์ภาพในสื่อต่างๆโดยมีหมอพยาบาลร่วมเฟรมด้วยถือเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมหรือให้การสนับสนุนเพราะว่าเราไม่เคยเชื่อว่านายทักษิณจะป่วยจริงเพราะเวลาอยู่ต่างประเทศก็โชว์ความแข็งแรงของร่างกาย ทั้งว่ายน้ำฟิตเนสรวมถึงลูกสาวที่ไปเยี่ยมต่างประเทศก็ระบุใน Instagram Facebook ว่าสุขภาพนายทักษิณยังแข็งแรงแต่พอเหยียบเท้าเข้าราชทัณฑ์เท่านั้นแหละกลายเป็นตาแก่อมโรคทันที คุณศรีสุวรรณกล่าวว่าแพทย์ที่ร่วมกระบวนการต้องได้รับการตรวจสอบจากแพทยสภาว่าเป็นไปตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมหรือไม่ทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเป็นการเกี้ยเซียเอื้อประโยชน์ให้นายทักษิณหรือไม่หากพบว่าเข้าข่ายต้องดำเนินการตามวิชาชีพเวชกรรมก็จะมีบทลงโทษเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว หากเพิกเฉยต่อการฟ้องร้องแพทยสภาต่อศาลปกครองต่อไป ก็จะฟ้องแพทยสภาต่อศาลปกครองนะฮะ แพทยสภาคงไม่อยากเสี่ยงซึ่งก่อนหน้านี้ตนก็ไปยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.อยู่ระหว่างการดำเนินการของหน่วยงานและจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นเพิ่มเติมแต่ประเด็นสำคัญคือต้องนำไปสู่การฟ้องอธิบดีกรมราชทัณฑ์เพราะการเอานายทักษิณไปรักษานอกโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่เป็นไปตามพรบราชทัณฑ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลวัฒนาผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาด้านกฎหมายกล่าวว่าหลังจากรับหนังสือต้องให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาถึงรายละเอียดของหนังสือร้องเรียนจากนั้นจะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการแพทยสภาซึ่งกระบวนการเป็นไปตามพรบวิชาชีพเวชกรรม ส่วนจะตั้งคณะอนุพิจารณาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของบอร์ดดังนั้นขณะนี้ยังตอบอะไรมากกว่านี้ไม่ได้และยังไม่สามารถกำหนดระยะเวลาของขั้นตอนดำเนินการได้รวมไปถึงต้องเชิญแพทย์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกรรมการและหลักฐานทั้งหมดสำหรับบทลงโทษหากพบการกระทำผิดจริงตั้งแต่ตักเตือนภาคทัณฑ์พักใช้ใบอนุญาตจนถึงเพิกถอนใบอนุญาตวิชาชีพ เมื่อถามว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความสนใจของสังคมทางแพทยสภาจะกดดันหรือไม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ต่อพลกล่าวว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายไม่ได้กังวลอะไรเพราะมีขั้นตอนดำเนินการอยู่แล้ว ก็ถือว่าคุณศรีสุวรรณได้ตรวจสอบเรื่องที่เป็นประโยชน์กับกระบวนการยุติธรรมของสังคมอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จริยธรรมวิชาชีพของเวชกรรมด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีผล ลบผลบวกอย่างไรต่อ คุณทักษิณและก็ไม่รู้ว่าจะมีผลลบผลบวกอย่างไรเพราะเรื่องนี้ถ้าเกิดไปเจอหลักฐานที่มันแน่นหนาพอสมควรว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนตามที่คุณศรีสุวรรณตั้งข้อสังเกตมันก็จะทำให้กระบวนการยุติธรรมของไทยเสื่อมไปทั้งระบบและก็ระบบการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับคนคุกเนี่ยนะครับ ก็จะถูกกังขาจากสังคม อย่างมากเลยทีเดียวและมีผลกระทบจริงๆกับการช่วยเหลือเพียงแค่คนคนเดียว ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580